สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ จะมีทั้งรถตู้ วี ไอ พี แต่งใหม่ รถเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ จัดแบบฟรีดาวน์กันเกือบทุกคันเลย ทั้งแต่ง วี ไอ พี แล้วก็แบบเดิมๆ หรือว่าจะใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ เราก็สามารถจัดให้คุณลูกค้าได้สำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถมาเลือกชมมาทดลองขับ มีให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นค่ะ รับรองว่าคุณลูกค้ามาแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะมีรถให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แบบเดิมๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน กลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรียนเชิญมาแวะชมมาทดลองขับได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบหก สีขาวเกียร์ธรรมดา เครื่อง สามพัน ดีเซลค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ จัดแบบ V เต็มๆ ออปชั่นครบ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ด้านนอกนะคะจะเป็นสเกิร์ต A-Style รอบคันนะคะอุปกรณ์ไฟใหม่มากค่ะ กระจังหน้า ดูห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ สวยมาก รถเดิมๆเลยค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ รอยจุดแต้มสียังอยู่ครบทุกจุดค่ะ ค่ะ เดิมๆไม่มีชนค่ะฝากระโปรงเดิมๆอุปกรณ์ครบชุดค่ะนะกระจกงวงช้างทำสีแล้วสีขาว ตัวครอบกระจกมีไฟค่ะ มือจับพร้อมถาดนะคะ มีครบทั้งสามชิ้นเลยค่ะชมด้านในนะคะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านผ้าม่านชายคุยรอบคันค่ะ นะคะ แม็ก ขอบสิบแปดยางใหม่ค่ะ นี่นะคะแม็กสวยมากค่ะ แม็กแต่งนะคะ มีมีครอบกันกระแทก ตรงอ่าตรงครอบล้อนะคะ ซุ้มล้อ มีกันกระแทกด้วยค่ะ สวยงามมาก อ่าเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เสียงเครื่องดีมาก คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะคะ เครื่องดีมากค่ะ คันนี้จะเป็นโทนสี โอรสนะคะ โอรสเข้มนะคะ ตัดกับครีมอ่อน เบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ คันนี้เป็น V เต็ม ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีแผงปรับ ระดับไฟนะคะ ตรงปุ่มทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ ปุ่มทีวีจอสไลด์ ตัวควบคุมอุณหภูมินะคะ ด้านหน้าก็จะมีกล่องไฟนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับด้านหน้า มีหิ้งวางของด้านข้างค่ะ มีหิ้งนะคะ มีหิ้งวางของด้านข้างเล็กๆนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆค่ะ ออปชั่นนะคะ นี่เลย บันไดมีไฟค่ะ ปูพื้นใหม่ ลายไม้ คอนโซลมีไฟ ครอบนะคะ ครอบ power เป็นอะคริลิกใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ นั่งได้ทั้งสองด้าน ตรงกลางก็เป็นที่วางแก้ว หรือว่าวางของได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นรีดลายเสือนะคะ หุ้มหนังรอบคันค่ะ ตัวเบาะนะคะ เบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่ง เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยค่ะ นั่งสบายมากเลยค่ะ มันจะจะล็อกศีรษะไว้นะคะ ทำให้เรานั่งสบายหลับได้สบายมากเลยค่ะ สามแถวเก้าที่นั่งค่ะ นะคะ หลังคา วี ไอ พี หลังคายนต์เจริญนะคะ ซีรีส์เจ็ดยนต์เจริญค่ะ เป็นลายท้องฟ้านะคะ นี่เลย สวยงามมากค่ะ นอนชมนะคะ ท้องฟ้า หลับสบายมาก ไฟนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ คุณลูกค้า สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ วี เต็มเลยนะคะ วี เต็มๆกันเลยค่ะ สายแวนจะชอบมากนะคะ หลังคาแบบนี้นะคะ เป็น วี ไอ พี ชุดใหญ่ค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ ลำโพงก็สวยเก๋มากนะคะ เป็นลำโพงแต่งค่ะ สวยงามมากนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ประตูนะคะ เป็นประตูดูดแล้วค่ะ เป็นประตูดูดนะคะ สไลด์เบาๆก็สามารถเก็บได้นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ เป็นประตูดูดค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ เป็นสเกิร์ตเอสไตล์ ดาบท้ายยาวนะคะชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวา เพิ่มความเรียบร้อยสวยงามให้กับด้านหลัง แอร์ไมโครบัส ใหม่ทั้งคันค่ะเสาหลังนะคะ ให้ดูระบบไฟจากด้านหลังค่ะ ตอนนี้เราเปิดโทนสีชมพูไว้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนระดับระบบไฟได้ค่ะ คุณลูกค้าสามารถดูข้อมูลรถได้ที่ใต้คลิปนะคะตีจะมีลงรายละเอียดไว้ค่ะ ว่าราคาเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ค่ะ คันนี้สวยงามมากนะคะ เป็น วี ไอ พี เต็มค่ะ นะคะเดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ อยู่ที่ประมาณแสนห้าค่ะ จอนะคะ เจ็ด นิ้วรองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ค่ะ สนใจนะคะสามารถสอบถามได้ค่ะ หรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าต้องการรูปเพิ่มเติมสามารถคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติ เดี๋ยวตีส่งรูปพร้อมรายละเอียดให้นะคะ ค่ะสนใจทักทายกันมาได้ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้มากๆ วีเต็มๆกันเลยค่ะ ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะสำหรับคันนี้ ฝากไว้ด้วยค่ะ